เสียงแคน ดังจน จน จากคนเป่า ที่เช่ารา มาสมัครเป็นแฟน จังเป่าแคนแทนเสียงอาย เป่าไล่เอาไล่สอย สุดสนแอน ละละ ละต่อย ขอความหักจากน้อง สิของ ได้ แน่ บ่นอง และละต่อย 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 มาหมอลำจากอำนาจเจริญครับแซค โกสินชัย ปุยวงศ์สวัสดีครับ
ผู้ว่าหมอลำสิ่งจากจังหวัดยโสธรวราพลบูรพาสวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้องร้อยเอ็ดครับ เสียงแค้นอายเสียงแค้นอายเป่าเป็นลายละเด้อว่าลำน้องยาวกันจากละเด้อว่าใจผู้บ่าวกันจากละเด้อว่าใจผู้บ่าวเป่าเกี้ยวสาวเป็นภาษาแคน แต่ เล่นแล้วต่อยสาวเอ้ยมักค่อยบ่ ต่อเล่นแล้วต่อยมักค่อยหรือมักผู้ใด แต่เล่นแล้วแต่ มักแท้ๆบ่เคยเปลี่ยนใจ ต่อยเล่นละแค้นอายออกลายว่าหักเจ้าลายถึงตายก็สร้างนางคนโก คนโกโทโทปังแน่อย่ามัวแต่เข้ามงหลับจอยวงโกนดังจนละเวียนวนมาเป่าเอามือกุมเต้าละแกนเช่าไปมาย้อนไปว่าลาลาเอ้ยนางเอ้ยยอดยอดไปว่าลาลาเอ้ยนางเอ้ยอยากเป็นเคยของแม่เจ้าดีอยากเสมาสอนเคียงมอนเจ้าเสดีอยากสิต่อละต่อยต้องบังตุมตังยังเบิ่งเดไทยปุ่มเอบ่มีผู้มามักมาสมัครหัวใจเราไปน้อนางน้องมีเครือของใจเจ้าละบอละตั้งแต่เจ้าแตกเนื้อละสาวขึ้นจุ่มจีหัก เจ้านี่บ่มีคู่เชยชมอยากบังคมดีกาบักหักนางทางอายทางอายผู้ทางอายทางอายผู้ทางอาย เสียงแค้นอายเสียงแค้นอายเป่าเป็นลายละเด้อว่าลำลองยาวกันจากละเด้อว่าใจผู้บ่เอากันจากละเด้อว่าใจผู้บ่เอาเป่าเกี่ยวสาวเป็นภาษาแค่ เป่าแค้นเกี่ยวสาวครับฝากตอนพี่น้อง มิตรรักเป็นเพลงครับพี่น้องมาฟังลองฟังลำในมือดีฮะ ส่งต่อคุณกอล์ฟ วราพลฮะ ชะชะ ผู้สาวด้านข้างเป็นจังไหนเนาะ เห็นเต้นใจจะเปิดเพลงหมดนะ
จดหมายใครมีสามซองส่งน้องมาเป็นประจำห้ามงงเจ้าเก่าคนเดิมส่งมาเป็นเฮิมจำไม่อนงจากไทยบ้านติดป่าดงคนจนที่ยังรักนางข้อความมีไม่มากมายจากชายที่ไร้คนมองคลวนกลางจะตอบไม่ตอบพี่ไม่บังคับตามใจเอวบางพี่ดังคนหมดหนทางวิ่งวอนอ่อนแฟนเห็นใจ เชิญเชิญ น้องคงมีเจ้าของไว้ เจ้าของไว้ในหัวใจบ่มีพี่อ่านจดหมายอันนี้คงตั้งสำบ่อยากมองละคันบ่นองบ่มองจีบมันเลยดังพวกอ้าว ดังพวกจีบมันเลยดังพวกไม่สะดวกไม่ฟังคำตอบหรอกนะ ไม่สะดวกไม่ฟังคำตอบหรอกนะไม่มีเวลาไม่ตอบก็ไม่เป็นไร จดหมายคนมีด้อยปลมเอวกลมไม่รักพี่จะรักใคร อุตส่าห์นั่งเขียนด้วยความพักเพียรรักนางล้นใจหนึ่งเดือนนั่งเขียนหนึ่งใบฝากใจแนบมาสามสอง น้องบ่มองคงตายแน่คงตายแน่ที่ต้นแก่ขนาทวนหากไม่นวลบอกงอที่สั่งสำออดเฮือนละคันเม่นเบาสู่เฮือนหัวอกพังดังแก่อ้อ ดังแก่หัวอกพังดังแก่ หากดวงแดไม่แค่ไม่ตอบจดหมายหากดวงแดไม่แค่ไม่ตอบจดหมายไม่รักมีใจให้ส่งขึ้นมาทั้งสามซอง
สวดสวดพี่น้องสวดสวด
เสียงปรบมือคือเสียงสวรรค์ครับสิ่งสำคัญคือกำลังและแรงใจนะครับจากพี่จากน้องพี่น้องด้านหน้าเวทีนะครับพี่น้องที่มาร่วมบุญร่วมงานในมือนี้ครับ
ครับ ครับอ่ะนะครับก่อนอื่นก่อนไก่ครับพี่น้องครับ10 นิ้วหน่อยครับแซค โกสินชัย ปุยวงศ์ครับผู้เบาจากอำนาจเจริญขอกราบนมัสการครับไปยังพระคุณเจ้าครับผู้เป็นประมุขประธานฝ่ายสงฆ์นะครับต่อสอลงมากครับขอกราบสวัสดีนะครับทางด้านผู้นำชุมชนก็จะเป็นทั้งคุณพ่อกำนันครับคุณพ่อผู้ใหญ่บ้านคุณพ่ออบตคุณพ่ออปพรพี่น้องมิตรหมอแคนครับแฟนหมอลำพี่น้องชาวตำบลขี้เหล็กเนาะนะครับผมมารวมอนุโมทนาบุญเป็นเจ้าภาพร่วมกันนะครับเมื่อนี้มอนเซิร์นโฮเซลครับบรรยากาศศิลปินมากหนาหลายตาครับ
ครับผมวราพลบูรพาครับผู้บอหมอลำซิ่งจากจังหวัดยโสธรรายงานตัวกับพี่กับน้อง
ครับ
นะครับรับหน้าที่เป็นสองหนุ่มพิธีกรนะครับผมสำหรับวันนี้ก็แล้วกันนะครับผม
นะครับศิลปินของห้องครับเดินทางมาถอดมาถึงแล้วครับเรียนเชิญด้านข้างเวทีเดี๋ยวเจ้าหน่อยเสียหายขึ้นมา
ครับผม
นะครับรายงานเหนือรายงานโตสุขุทุกคนเอาเป็นว่าศิลปินที่เดินทางมาถึงแล้วนะครับขึ้นบนเวทีนะครับมารายงานเหนือรายงานโตนะครับบอกซื้อเสียงเรียกน้ำนะครับนะครับอีกจักหน่อยครับศิลปินเฮ้ามีไผ่แหน่คุณกอบวราพล
ศิลปินรับเชิญมาเมื่อนี้
ครับ
นะครับประวัติจะเป็นคุณพี่แพรวพราวแสงทองผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
ครับ
คุณพี่สดนำชัยอินทิวงศ์นะครับคุณพี่ตรีชัยนรงค์แกมมี่โกลนะครับมาพอหนาพอตาพี่น้องแน่นอนนะครับผม
ครับโอ้ ศิลปินล้นเวทีนะครับอ่ะช่วงนี้หมอลองหมอลำครับศิลปินที่เดินทางมาถึงแล้วครับเรียนเชิญบนเวทีในช่วงนี้นะครับ
นะครับขอกราบเรียนเชิญขึ้นเลยนะครับแนะนำตัวทุกคนก่อนนะครับ
ขึ้นบน ทุกคนนะครับผู้ใดเป็นลูกศิษย์พ่อโล่มครับ ใครเป็นลูกศิษย์พ่อโล่มครับขึ้นบนเวทีนะฮะ
ครับผม บว่าจะเป็นนะครับคุณพี่โตโต้สุริยาฟ้าหงเหินนะครับลูกศิษย์ผู้ลานะครับคุณ
ครับ
วรชัยนะครับคุณแอมมี่อุบลวันโอ้หลายผู้หลายคนมากหนาหลายตา
พี่ดองสังเกตเด้อครับลูกพ่อนี่ไม่ได้หน้าตาดีๆนะครับเด้อ
นะครับผม ลูกพ่อนี่เป็นตาสีถูคนว่าสันแล้ววะ
เอาอย่าปากในวัดในวัดอย่าปากแค่
แม่นบ่ โอ้สาธุเด้อมือนี้ผู้ขานะครับหมอลำบ่ค่อยเคียมปานใด
คุณกอบพิธีกรประยุทธ์จะประยุทธ์ฟังซ้ายเขาจะอยู่ฟังขวา
หมอลำมือนี้บ่ค่อยเคียมปานใดครับพี่น้อง
เป็นอย่างครับ
ขันผู้ขาเบ้าหยาบสาธุเด้อขี้หำจะกินขากหมอลำผู้ไส้เด้อ
กินใส่สัน
กินนักดนตรีแท่นนะครับผม <laughs> มาแต่ไกลเดินทางจากอุบลราชธานีนะครับผม
ป้าผู้ยิ่งอ่อยผู้ยิ่งผู้เดียวบ่เนี่ย เอาสองผมว่าห่วยผู้ยิ่งหยุ่นไม่ผมสั่นบ่
บานนี้จีเปลี่ยนตัวได้บานนี้
พิธีกรยับไปอีกมาอยู่สุดท้ายโมผมพิธีกรไหม
บานนี้จีเปลี่ยนตัวได้บานพิธีก่อนมอบหน้าที่ให้กับย่ายไผ่ไหผีครับ
ฮะ ใหญ่ไผ่ไหผีกับมา
ค่ะ
อ่า
แต่ว่าเปลี่ยนเสียงกับพวกคือนะ
เปลี่ยนเสียงพร้อม
สุขสมัยแมนเป็นแฟนกันคือเก่าคิดหอดสมุเจ้าจังแว่เขาทรงเสียงเป็นสำเนียงทั้งบ้านภาษาอีสานท้องถิ่นหูได้ยินแววแววว่ามาแล้วนักร้องสาว2,000 ปีเจไผ่ไหผีกระเทยขาจรขอคารวะเจ้าเคยกะทีมีบ่คะ
นี่อยู่ได้เสียแล้วไล่ฟังทั้งผิด
บ่ กูเห็นอีหนึ่งอยู่หันนี่
โอ้ยคุณจะตะคุณ
เออคุณหนึ่ง นาแลคือแต่เต้านี่ฮะ
ไป
ถ้าปากแดงว่าสันเต้นว่าสันจะมาห้องหาไผ่
เคลื่อนสปีริต
เออถ้าเบ้าขึ้นได้ยิงใหญ่หลายเติบธรรมดากระเทยมันสิเบ้าใหญ่ตัว
เออ
ธรรมดา
เพิ่นว่ากระเทยเบาเทือนึงให้คูณสองคนเด้อ
ห้วยคุ้นสองคนแล้วสังเกตโลดเห็นบ่คู่นัด
เออ ใส่ละ
ได้บ่สูได้บ่สันได้แล้วเป็นจังไดสมเพีย
เออ
ย่านจะบ่ว่า
ความเป็นจริงเลย
เนี่ย สงบว่าก็บ่เปรียบเสียข้อกราบขอบคุณท่านประธานเปิดงานด้วยนะคะตะกี้นะคะกำนันสมพรเฮ้าหานแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านเกียรติศักดิ์บรรจงด้วยก็แล้วกันนะคะ ที่มาห่วมบุญห่วมงานในมือนี้เนาะพี่น้องเนาะศิลปินเขาขึ้นมาเหมือนเราบ่ คือยังเห็นอีกหลายคนอยู่ เป็นส่วนหนึ่งยังมาไม่ครบใช่ไหมคะ ผู้ใดมาแล้วมาลงทะเบียนเด้อมือนี่มอบหน้าที่ให้กับกอบวราพ้นมือนี่ข่อยผ้าไม่ออกมาหลาย ไม่ออกข่อยสีแอลเมียบ้านก่อน <laughs>
เอาแนะนำโตทั้งเอาฟังนี่ก่อนก็ได้ครับ
ถามมา
สวัสดีครับผมบิ๊กเอ็มวรชัยนะครับผมนักร้องหมอลำทางอุบลราชธานีนะครับผมกับสวัสดีพ่อพี่น้องเมื่อนี้มามวนมาสื่นนะครับผมฉลองงานเททองเจดีย์พระธาตุหลวง พุทธวงศ์นะครับผมช่วงนี้ก็พบกับศิลปินท่านต่อไปกันละกันครับผมขอบคุณครับ
มันสิเอาฝ่าวจากแน่หงพันข้อมัน
สวัสดีครับนะครับผมโตสุริยาฟ้าเหินครับนะครับผู้เบาจากอำเภอบึงหลงจังหวัดบึงกาฬครับกาสวัสดีครับพี่น้องนะครับบ้านน้องตาโฮมพี่น้องเช่าอำเภอนะครับอาจสามารถพี่น้องทางรอยเอ็ดน้ำตลอดจนกับพี่น้องที่มารวมในการในงานมือนี้น้ำเนาะนะครับสวัสดีพี่น้องน้ำกันแล้วกันครับ
หมอนี่มันรอกูบอกกัดมันดอก
สวัสดีครับผมพุทธพุทธิพัฒน์บูรพาครับ มาจากเขมราชนะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องร้อยเอ็ดทุกคนนะครับ สวัสดีครับ
นักลองยังว่าเป็นตะเตือนคนในหาของ โอ้ยบอกไม่กูว่าเป็นหมาขี้เหี้ยง่วงหน้าง่วงหลัง เอาเข้าเวิงจัดการ
เจ้าคือหูซื้อข่อย สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านหนองตาโฮมเนาะค่ะ ซื้อวิกาอันดาเนาะค่ะซื้อหมอลำกับวิแก้วการดาฟ้าหงเหินเนาะค่ะมื้อนี้กะยินดีหลายค่ะได้มาพอพี่พอน้องทางนี้เนาะค่ะก็เป็นหมอลำทางจากสุรินทร์เนาะค่ะเนาะจังใดก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เนี่ยเด้อค่ะแต่ว่าบ้านเกิดน่ะอยู่สารคามต่อค่ะ
เฮ้ยมันอยู่ไกลกูนะสารคามเนี่ย
เกิดโดนแล้วล่ะค่ะ <laughs> ว่าเป็นท้องก็เกิด <laughs> ขอฝากตัวในเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
วีแก้วการดาค่ะ มึงสิบอกอีกก็บอก
สวัสดีครับแนะนำตัวรอบที่ 88 ครับผม ผู้ว่าหมอลำซิ่งจากจังหวัดยโสธรครับวราพล บูรพารายงานตัวกับพี่กำนองครับ
บักนี่บอกดู โอ้
หยุด
ย บ่ให้กัดเลยบ่ บ่ให้แม่กัดเลยบ่ลูก
บอครับ
โอ้ครับเหรอบ่
จ้า
เอาครับจ้ากันจ้า
สวัสดีครับผมณัฐภูวรินทร์บุรพาครับผู้บ่าวหมอลำจากจังหวัดเลยครับ
บ่ธรรมดาผู้บ่าวผู้นี้อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าบักนั้นอย่าเฝ้า เป็นคู่วันนี้พี่น้องเป็นคู่ด้วยนี่เป็นคู่ แต่ว่าถือไล่ออกจากโรงเรียน เพราะว่าจับเป็นน้อยสีดา ก็เลยได้ว่าเป็นเรียนหมอลำน้ำคู่ล้มก็เลยได้เป็นหมอลำตั้งแต่กี้เป็นคู่บัดเขาไล่ออกจากโรงเรียนเอาต่อค่ะ
สวัสดีครับเอสโซสหภาพสหบุรพานะครับผมเป็นลูกศิษย์พ่อโล่มนะครับผมกะอยู่สุรินทร์ครับผมวันนี้ก็ได้มาร่วมบุญนะครับผมหล่อพระธาตุ <laughs> หล่อพระธาตุพุทธวงศ์นะครับผมสวัสดีครับผมขอบคุณครับ
หุ่น แต่เฮ็ดหยังขึ้นนะยิ่งใหญ่ไรเติบเขาผ้าใส่เสียขาวเสียเขียวบ่เอาบุญแล้วไหนใส่เสียดำพร้อมตายบ่ บ่ บักตงกับพ่อบักตง กูว่าได้ย่านที่เนี่ยพ่อกูตายเหรอ เผาว่านก้อนนี่ไหม ห่วยเหลือจะควนหรอว่าพ่อกูไงทวนเนาะ ต่อไปค่ะ
ครับผมสวัสดีครับผมเตรัตนชัยฝ่าหงเหินผู้บ่าวหมอลำจากจังหวัดศรีสะเกษขอฝากเนื้อฝากตัวกับพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดร้อยเอ็ดนำอีกจากคนนะครับขอบคุณครับผม
ขออนุญาตก่อนนะคะพอดีรถน้ำนะคะขวางรถพระจะออกนะคะรถน้ำกรุณาเอาออกด้วยนะคะรถพระจะออกค่ะ <laughs> งง รถน้ำขวางรถพระพระสิเมื่อค่ะ
เมื่อบ่ได้แล้ว
รถ
ค่ารถน้ำ โซเฟอร์อยู่ใส่เนาะโซเฟอร์ยับรถในเด้อครับผมตอนนี้รถพากำลังสีออกครับ อ่ะขออนุญาตแนะนำตัวกันละกันครับจุกะมีเอาบองปรนรุกขเนียกันละกันเด้อพี่น้องเด้อวรชัยเพชรบูรพาครับพี่น้องเดินทางมาจากจังหวัดสุรินทร์ครับฝากเนื้อฝากตัวนำพี่น้องชาวอำเภออาจสามารถพี่น้องชาวตำบลขี้เหล็กบ้านเฮาพี่น้องชาวบ้านหนองตาโฮมเนาะครับผมวรชัยเพชรบูรพาลูกศิษย์ลูกหาคุณพ่อลมบูรพาฝ่าหงเหินครับรับงานปีงานล่ำ3 ปีเทียครับพี่น้อง <laughs> จังได้ไม่เห็นหน้าพ่อหน้าพ่อตากันกับงานตุ้มโฮมจะเสียละ
เห็นยูทูบก็รวยแล้วล่ะไม่ต้องล่ำดอกลาเอ้ย
อ่ะช่วงนี้เดี๋ยวศิลปินมาอีกหลายคนอยู่ครับ
แอมอุ้มลูกขึ้นมาน้ำก็ได้ล่ะหมอลำแม่ลูกอ่อนเขาว่าดอก บอกแล้วมึงอย่าเอาอ่อนหมดลูกมาน้ำมันยาก
หมอลำยังโสดเด้เนี่ยหมอลำบ่มีผัวมีแต่ลูกเพิ่นว่า
มิตรลูก
เอาสิคืนบ่เอาบ่คืนมา อ่ะเดี๋ยวจังคืนมากก็ได้ครับผมอ่ะขอยกยอดให้กับพิธีกรต่อไปกันแล้วกันครับ
อ่ะ แล้วก็ขอขอบคุณศิลปินทุกท่านด้วยกันแล้วกันนะคะ ขอบคุณค่ะลงไปพักผ่อนนะคะ แล้วก็ขึ้นมาทีละตัวละตัวนักตัวนะคะ เราจะยกหน้าที่ให้กับผู้บ่าวโต้ เพราะว่าได้ยินข่าวว่าหมูแรงมีงานมีแรกมีงานด้วยใส่ละเอาไม่มา หมูแรกมีงานด้วยใส่
มือแรงมีงานทั้งอำเภอบึงโขงหลงครับบ้านเกิดเจ้าของครับ
ปาดไก่เติบตัวนี้เอาลาฟ้า
ครับผมนะครับก็เลยนะครับอยู่น้ำพี่น้ำนองนะครับอยู่มวลอยู่ซืนน้ำนะครับได้ประมาณนะครับบ่ายโมงนะพี่น้องเนาะนะครับจังใดก็ตามแต่มือนี้พี่น้องมารวมการรวมงานนะครับให้ได้บุญได้กุศลกันหลายๆนะครับเอาที่ช่วงนี้นะครับเอาเป็นว่าครับฝากต่อเป็นเสียงหลองเสียงล่ำจากสามผลงานก่อนลองก็ล่ำนะครับจากผมโตสุริยาฟ้าเงินครับฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจครับของพี่น้องแฟนๆนะครับพี่น้องชาวจังหวัดร้อยเอ็ดเฮาน้ำเน่จากหนึ่งผู้หนึ่งคนครับลูกศิษย์ลาคุณพ่อรวมบูรพาครับ เศร้าสองแรงสองครับอาจารย์ครับหนึ่งผลงานก่อนลองกระล่ำก่อนแรกครับเอาใจทีมงานนะครับพ่อบ้านแม่บ้านครับปูมักโยมักหย่อนซะก่อนเนาะนะครับหนึ่งผลงานก่อนลองกระล่ำครับฝากเป็นความสุขให้พี่น้องเฮาดันเอาเวทีมื้อนี้นะครับ พี่น้องเอ๋ย